3,000นับ2 4,000นี่ครับ4,000 4,000นี่ครับ4,000ได้10โดสใช่ไหมครับ10โดสนะครับราคาจริงอยู่ที่ 2,500
ผมขายเลย แล้วก็คนก็กลับบ้านได้นะ
ขอโชว์ป้ายประมูลหน่อยนะครับ
เบอร์ 019 นะครับอยู่นี้
019 นะครับจากอำเภอปากช่องนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่งาน วายแซดสันติฟาร์มนะครับ เป็นการเปิดบ้านนะครับต้อนรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้เพิ่นมีสนใจการเลี้ยงวัวนะครับ งานบรรยากาศวันนี้คือคักแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคนกะหลั่งไหลเข้ามานะครับต่างประเทศก็มาครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะครับถือว่าเป็นงานที่สุดยอดอีหลีนะครับเดี๋ยวเราสิเข้าไปด้านในนำกันนะครับ ว่าในงานเพิ่นมีหยังแหน่ครับพ่อพี่น้องครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมงานเปิดบ้าน
ครับผม
YZ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ คุณหมอครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่กำลังชมอยู่หรือว่า บ่ได้มาในงานนะครับ ว่างานเฮ้านี่มีหยังแน่ครับมื้อนี้
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับก็
ครับผม
ยกระดับนะครับจาก YZ Open House ในรอบที่แล้วกลายเป็น
ครับ
YZ International Open House นะครับ
ครับ
ก็ รอบนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านทางอาเซียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคนโบเดีย
ครับ
นะครับ ลาวนะครับ บังคลาเทศ
ครับ
ปากีสถาน
ครับ
หรือฟิลิปปินส์นะครับ
ครับ
อเมริกานะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะรวบรวมแต่ละประเทศเนี่ยมาชมมาเปิดบ้าน
ครับ
International ของเรานะครับ
ครับ
ก็ในช่วงเช้าวันนี้ก็จะมีสัมมนานะครับ ในหัวข้อเสวนา next step ของ YZ ว่าเราจะไปทิศทางไหนในปีนี้
ครับ
ในสภาวะที่มัน
ครับ
slow down แบบนี้นะครับเราจะไปกันแบบไหน
ครับ
ในหัวข้อที่ 2 เราเชิญทุกท่านจากอาเซียนเนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งใน guest ที่เรา ตลาดแต่ละประเทศเนี่ยต้องการแบบไหน เราจะได้ทำวัวให้ถูกต้องกับตลาดนะ
ครับ ครับ
และในช่วงที่ 3 ไฮไลท์นะฮะจะเป็นในส่วนของ YZ Auction Show
ครับ
ก็จะมีประมูลวัวทั้งหมด 40 ล็อตด้วยกันนะครับ 40 ล็อตด้วยกันแล้วก็ช่วงท้ายก็จะเป็น
ครับ
party night ในช่วงกลางคืนนะครับ
อื มครับบ้านนี้ให้ไล่ครับให้ไล่มือนี้คือจุดไหนครับ
ไฮไลท์อยู่ทุกจุดเลย
ทุกจุด <laughs> ผ่อนบ่ได้สักจุดเลย
ไม่ได้เลย
โอ้มัน
เพราะว่าวันนี้เรามีแจกน้ำเชื้อเทคโนโลยีที่เราเพิ่งได้มาสดๆนะครับ เป็น hub ของอาเซียนนะครับ hub ของเอเชีย
ครับ ครับ
นะครับในการทำน้ำเชื้อแยกเพศก็คือเราได้ดีลจาก Intelligent ABS Global
ครับ
นะครับในการที่จะทำน้ำเชื้อแยกเพศที่แรกของอาเซียนนะ
ครับ
เป็นเทคโนโลยีที่ณวันนี้แลบของเรา เมื่อ 2 วันก่อนเพิ่งผ่าน validation นะฮะก็เพิ่งเซ็นกันที่เรียบร้อยว่าโอเคเราผ่านแล้ว
อืม ครับ
แล้วค่ามาตรฐานณวันนี้เราทำได้อยู่ที่ 96% เพศเมีย
ครับ
นะครับ
อืมต่อไปเราก็จะสิได้เลือก ได้ใช้เนาะครับเนาะ
ใช่ฮะ
น้ำเชื้อแยกเพศที่มีคุณภาพสูงนะครับถึง
ครับ วันนี้นะครับก็สรุปแล้วมันมีช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์ทุกช่วงเวลานะครับ
ครับ
แต่ในช่วงเช้าเนี่ยผมอยากให้โฟกัสในสิ่งที่เรียกว่าณวันนี้ตลาดบ้านเราเนี่ยมันตกนะครับ
ครับ
แต่เรามาดูว่า global เนี่ยก็คือตลาดเพื่อนบ้านที่เราจะไป มันไม่ใช่แค่อาเซียนฮะ
อื
มันเป็นเอเชีย
มครับ
ณวันนี้ไทยณวันนี้พอเรามีเทคโนโลยีที่ทุกคนต้องมานะครับ
ครับ
เราเลย กลายเป็นว่าทุกคนมาเคาะประตูบ้านเรา
อื
ว่าถึงเวลาละที่เราจะ
ม
go global
ครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องออกไปขายเพื่อนบ้าน เพื่อเอาเงินตาต่างประเทศเนี่ยเข้ามานะคะ
อืม
เลยอยากให้ทุกคนมาฟังเทรนตลาดของเพื่อนบ้านว่าณวันนี้เทรนตลาดของเพื่อนบ้านเนี่ยเราเป็นแบบไหน
ครับ
รวมถึงเอเชียด้วยกันณวันนี้เราได้สัญญาจากปากีสถานในการส่งน้ำเชื้อ 30,000 โดสต่อปี
ครับ
นะครับซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วณวันนี้มีฟิลิปปินส์เข้ามาอีกนะครับฟิลิปปินส์เข้ามาที่เรากำลังจะทำธุรกิจร่วมกันนะครับจึงเลยเป็นเหตุผลว่าณวันนี้ทุกคนต้องมาที่นี่เพื่อรับชมนะครับและสุดท้ายแล้วก็จะในช่วงของประมูลโคนะครับวัวประมูลโคมีทั้งหมด
ครับ อืม ครับ
40 ล็อตด้วยกันราคาเริ่มต้นไม่แพงแต่จะไปจบเท่าไหร่เรามาชมกันนะฮะว่าวันนี้เราจะไปจบเท่าไหร่แล้วสุดท้ายแล้วเราก็มีเปิดบ้านของ
ครับ
C Innovation บริษัทแยกเพศที่เราเพิ่งได้ดีลจาก
ครับ
Intelligent นะครับก็ยังไงฝากทุกคนช่วยติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ชาววัวนะครับให้ราคากลับมาดีให้ไวที่สุดเพื่อที่ทุกคนจะได้มีกินมีใช้นะครับแล้วก็โตไปด้วยกันนะครับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณหมอพี่ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแต่ทางไหนเนาะครับเนี่ย
โอมาแต่สปปลาว
มาแต่สปปลาวครับมางาน งานไวแซดเนาะครับเนาะ Open House นะครับจะดีสองหูข้าวได้จังไหนว่างานนี่เพิ่นมีงานนี่เนาะ
ครับ เขาได้ติดต่อกับหมอพี
ครับ
หมอพีได้พัวพันกันประจำหมอพีแจ้งข่าว
ครับผมเพิ่นแจ้งข่าวให้มาสนใจอหย่างในงานนี่ครับ
เรื่องพันธุกรรมของ YZ
อ๋อ
แล้วก็เรื่อง genetic ที่ YZ ได้พัฒนา
ครับผม สนใจเรื่องพันธุกรรมเสียไปพัฒนาอยู่ ฝั่งลาวเฮาเนาะครับเนาะ นะครับบ้านนี้อยู่ทางลาวเฮาเพิ่นเลี้ยงงัวแบบนี้บ่
เรียก
เพิ่นเลี้ยงคือกัน
เขาเป็นสมาคมอยู่ลาว
อ๋อมีสมาคมคือกันครับก็ตั้งมาโดนหรือยัง
ได้ปีปลาย
ได้ปีกว่าๆเนาะครับเนาะ นะครับได้ปีกว่าๆนะครับในการ เฮ็ดงัวนะครับพัฒนานี่คือ
ปีกว่าๆคือเป็นสมาคม
อ๋อเป็นสมาคมนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือเฮามีการพัฒนาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเฮาเพิ่งจัดตั้งเป็นสมาคมนี่วังบ่ดลเนาะ นะครับวังบ่ดลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวคันมีโอกาสเนาะกสิพาพี่พาน้องข้ามไปเยี่ยมสปปลาวเพิ่นนะครับซื้อขออนุญาตครับซื้อจังไหนเนาะ
ชื่อวีรจิต
วีรทิศอยู่แขวงใดครับ
วีรจิตจิตปัญญา
อยู่แขวงใดครับ
แขวงเวียงจันทน์
เวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทน์
ครับมีโอกาสจะได้สิพาไปพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมเมืองลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ นี่คือจุดประมูลจุดเพิ่นเก็บงัวไว้ประมูลนะครับแต่ว่ามาพอพี่นนท์นะครับจากอานนท์ฟาร์มนะครับแล้วก็น้องแบงค์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมื้อนี้มางาน ว่าเปิดบ้านไว้แซด ได้หยังแน่ครับมื้อนี้
โอ้ได้ความอลังการในวงการคนเลี้ยงงัวนะครับ
ครับ
ถือว่าคุณหมอพี่ก็จัดงานได้ดีครับ
ครับ
มองเป็นสัดเป็นส่วนเป็นมาตรฐานดีนะครับ
ครับ เป็นสัดเป็นส่วนเนาะนะครับกับวงการงัวนี่สิดีขึ้นบ่ครับคิดว่า พี่นนท์คิดว่า
ถ้ามองภาพ ในการจัดงานมื้อนี้มั่นใจได้หลายกว่าเก่าว่าวงการงัวเนี่ยจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน
ดีขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
ครับผมสำหรับคนที่มางานประมูลมื้อนี้เฮาสิมีแคตตาล็อกอันนี้ให้นะครับ
อื ม
มันสิมีเลขล็อต
ครับ
มีเลขล็อตมีพ่อมีแม่มีอายุให้เบิ่งครับผมนี่ครับมันก็สิเป็นล็อต1ล็อต2 ก็สิเป็นจั่งซี้ครับ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็คอกตาอันนี้มันก็สิเรียงตามล็อตที่เฮาจัดไว้เลยครับผมนี่มันสิมีล็อตมีแคตตาล็อกให้เบิ่งอยู่ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็คืองัวทุกตัวเขามีที่ไปที่มามีประวัติให้เบิ่งสีครับครับ
แม่นครับมีประวัติให้เบิ่งชัดเจนครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็อยู่กับ YZ International Open House ครับผม
ครับผม
มื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัวประมูลครับผมมีทั้งหมด30รายการครับผม
ครับ 30รายการ
ครับ
ครับผมเริ่มต้นเท่าไหร่น้องว่า
เริ่มต้นตั้งแต่0
ราคาผม
บาทเป็นต้นไปเลยครับ
0 บาท
แม่นครับ
โอ้นะครับเพิ่นเริ่ม
มีตั้งแต่0 บาทจนไปถึงแสน200,000ครับ
อ๋อมีตั้งแต่0 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับ อย่างหมูนี่ก็เริ่มต้นที่20,000 บาทครับเป็นลูกผสม F1 แม่นี่ครับลูกผสม F1
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่20,000
แม่นครับเริ่มต้นที่20,000ครับ
บาทนี้เฮาการยกป้ายเอา
แม่นเท่ากับยกไปเอาบิดขั้นต่ำทีละ1,000ครับขั้นต่ำทีละ 1,000
อ๋อทีละพันทีละพัน
แม่นครับ
เนาะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ งัวประมูลนะครับจุดแรกนะครับที่หมออั๋นเพิ่นพาผมกับพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิงนะครับ
ครับผม
ตัวไหนเริ่มต้น0 บาทเนาะ
เริ่มต้น0 บาทจะอยู่ฝั่งข้างผุนครับข้างหัวเลยเป็นล็อตแรกเลยครับ
อ๋อ อ๋อเป็นรอนแรกอ่ะ
เป็นล็อตแรกในการประมูลเลยครับ
เอาตัวใดน่าสนใจ
ตัวใดน่าสนใจอย่างแม่นี่ก็น่าสนใจครับเป็นงัวสาวผสมไปก่อนมือเปิดงาน3
ครับผม
มื้อผสมไอไลน์แยกเพศเลยครับ
อ๋อตัวนี้เพิ่นความน่าสนใจก็คือเพิ่นผสมแล้ว
แม่นครับเป็นงัวสาวผสมแล้วครับ
เป็นงัวสาวผสมแล้วเขายังมีโอกาสไปลุ้นว่าเพิ่นจะท้องหรือบ่ท้อง
แม่นครับ
อืม
ซึ่งงัวสามก็มีโอกาสในการที่จะตั้งท้องที่ผสมติดง่ายก็หลายครับ
ครับผมแล้ว
แม่นครับได้ลุ้นเลยครับตัวนี้
ได้ลุ้นพร้อมนะครับแล้วก็อายุ
ตัวนี้เราก็เปิดราคาไว้ที่30,000 บาท
แค่30,000
แม่นครับเป็นงัวสาวเฟรมใหญ่ๆนะครับโบทพร้อมครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้ F ใดก่อน
เป็น F1 ครับ
F1 นะครับเปิดราคาไว้ที่30,000 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าเขาประมูลเมื่อนี้นะครับในบรรยากาศ
ครับผม ครับอย่างตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นแม่อุ้มทอง ET ครับ
อืม
แต่ว่าแล้วก็แถมลูกเป็นลูกเบนบีมาเตอร์
ครับ
ครับแม่เป็นลูกผสมเฮียฟอร์ดมาจากอเมริกาครับ
ตัว ครับ ตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับหมออันเป็นว่าน่าสนใจนะครับเป็น
ประมูล2ใน3นะครับเพราะว่าแม่มันอุ้มทองเป็น ET งัวเท่าอยู่ครับ
อ๋อ
เป็นอุ้มแม่เป็นอุ้มทอง ET อยู่ครับ
ครับซื้อสองได้สามนะครับประมูลได้ไปสามตัว
แม่นครับ ครับ
ตัวนี้ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่วะครับเนี่ย
ลูกตัวแม่ครับ ลูกตัวปัจจุบันที่เลี้ยงอยู่นี่เป็นตัวแม่ครับ
อืม ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก่อนเปิดประมูล
คู่นี้เปิดไป 150,000ครับผม
เปิดประมูลไว้ที่150,000 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับแล้วก็ซื้อ2ได้3แล้วลูกตัวที่3ที่สิออกมานั่นสิเป็นบราห์มันพันธุ์แท้ครับ
อืมนี่ครับ
30,000ครับ
เปิดไว้30,000นะครับ
ครับ
ครับ อ่ะขยับประมูลขึ้นไปเรื่อย
ครับแล้วหมู่นี่ก็เป็นซาโลเล่ครับเป็นซาโลเล่อุ้มทองทองว่างพือผสมกับมีครับหมู่นี้
ครับ อ๋อนี่อันนี้จุดนี้เป็น
ครับ
ลูกผสมชาโลเล่นะครับลูกผสม
ครับ สองตัวนี้เปิดไว้ตัวละ80,000ครับผม
ครับเดี๋ยวเอามาเบิ่งตัวที่เอาตัวผู้ล่ะเอาพอพันธุ์อนาคตพอ
ย่างตัวผู้ตัวนี้เปิดไว้ที่50,000 บาทครับเป็นงัวประกวด
ครับผม
เป็นลูกไอไล่ครับผมตัวนี้
อ๋อเป็นงัวประกวดเป็นลูกไอ้ไล่
ครับตัวนี้อายุ16 เดือนครับ
อนาคตพ่อพันธุ์
ครับผมอนาคตพ่อพันธุ์
นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
ไป50,000ครับ
50,000นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเปิดไว้อยู่ที่50,000นะครับเกษตรพ่อแม่พี่น้องก็ให้ความสนใจเนาะ
ครับ ครับ
นะครับมาเบิ่งงัวสีสำหรับเขาประมูลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับค่อนข้างคึกคัก
เนี่ย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับว่า
มาฟังสายมือบัดนี้ครับเป็นประมูลคูแม่ลูกครับ
อ๋อ อืม
แม่คู่แม่ลูกตัวแม่ทั้งหมดเลยครับมีทั้งหมดสี่คู่ครับ
ครับ ครับ โตงวดเท่าเนาะ
ย่างคู่แม่ลูกครับนัวเท่าแม่ลูกคู่นี้ก็เปิดไว้ที่150,000ครับเป็น
ครับผม
ลูกเป็นตัวแม่ลูกงามๆเลยครับ
อ๋อนี่150,000 บาทนะครับเป็นลูก
คุณครับลูกเพิ่น ตาหักคือยังนี่ครับ
บามันเทานะครับงัวสายเทานะครับ150,000
แม่นครับ
บาท
แม่เพิ่นกับผสมไว้แล้วครับผสมไว้ไล่อยากเพศไว้ครับ
ครับตัวนี้ก็ไปรุ่นเอาคือกัน
แม่นครับไปรุ่นเอาเพื่อนครับ
ไปรุ่นเอาคือกันนะครับว่าจะติดหรือบ่ติดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะ
ครับแล้วก็มีให้ไล่อีกคู่ให้ไล่อีกล็อตหนึ่งครับอันนี้คือ ล็อตนี้ประมูลทั้งหมด3ตัว
ครับ
เริ่มต้นที่40,000 บาทครับเป็นลูกผสม F2
ตัวละ40,000 บาท
ทั้ง3ตัวนี้ประมูลไว้40,000 บาทครับ
อ๋อทั้งสามนี่ได้ 40,000
แม่นถ้าเปิดไว้ที่40,000 บาท
อ๋อตัวละหมื่นกว่าบาท
แม่นครับ
งัวไว้แสดมีบ่ <laughs> ตัวละหมื่นกว่าบาท
F2 ครับ F2
อ๋อ M2 พร้อม
ครับเฮาแบบอยากให้เกษตรกรได้อยู่แล้วครับอันนี้คือเปิดไว้ถึกๆเลยครับ
ครับ อืม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับช่วงบ่ายนี่ล่ะเนาะ
แม่นครับช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจะมีการประมูลตัวนี้3ตัวเปิดไว้อยู่ที่
40,000 บาท
40,000นะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้
เป็น F2 ความครับ
ราคา น่าสนใจเนาะน่าสนใจนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็รอติดตามช่วงบ่ายนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ยางสองตัวนี้กับสองตัวนี้เป็นงัวแจกสำหรับ
อืม
วายแซดฟาร์มแล้วก็วายแซดอินเตอร์ครับ
ครับ
อันนี้เป็นลูกไอไลน์เป็น F2 ครับอันนี้เป็น F1
ครับอ๋อเป็นว่าที่จับฉลากเอา
อันนี้เป็นงัวแจกครับผม แมนครับจับฉลากเอาครับ
นะครับได้ฟรีๆนะครับบ่เสื้อก็ต้องเสื้อนะครับเพราะว่า
ครับผม
มีคนได้ไปแล้ว
แมนครับ
นะครับแล้วก็รอช่วงบ่ายเพิ่นก็จะจับอีก
ครับผม
นะครับแล้วจับอีก
เดี๋ยวผมพา ล็อตต่อไปผมพามาเบิงตัวผูหน่อยที่เริ่มต้นไว้ที่0 บาทครับคือตัวนี้เลยครับผม
นี่ อ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บ่ท่านในไส้บ่ท่านในยานมครับอันท่างหลังน่ะคือแม่เขา
อ๋อ
อันนี้คือลูกเขาโตที่แบบเริ่มประมูล0 บาทครับตัวนี้
ครับเริ่มประมูลที่0 บาทอันนี้ก็คือจะเป็น
แมนครับ
ตัวนี้นะครับลูกพ่อใดก่อนครับเนี่ย
อันนี้เป็นลูกแคทเมอร์ครับเป็นลูกมอริโน
ครับ
เป็นลูกมอริโนเบอร์มันพอมันยังผมจำไม่ได้แต่ว่าซื้อแคทเมอร์ครับเป็นพอเป็นงัวนอกครับผม
ครับ ตัวนี้ก็คือตัว0 บาทนะ
แม่นครับเริ่มต้นไปที่0 บาท
0 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คืองัวที่ หมออันนะครับเพิ่นแนะนำผมกับพ่อแม่พี่น้องอันนี้บรรยากาศด้วยครับนี่
ครับ
บรรยากาศ เกษตรกรนะครับผู้ให้ความสนใจในงัว ประมูลนะครับงานนี่ก็ถือว่าคึกคักนะครับเดี๋ยวเราก็รอช่วงบ่ายนะครับ
ครับผม
รอช่วงบ่ายนะครับว่ามีการยกป้ายเป็นจังไดแน่นะครับราคาต่ำสุดของมื้อนี้นะครับคนสิได้งัวไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ราคาสูงสุดนะครับของงัว ประมูลนะครับภายในปี
จะไปจบที่เท่าไหร่ครับ
จะไปจบอยู่ที่เท่าใดนะครับเราจะมาลุ้นกันช่วงบ่ายมื้อนี้ขอขอบคุณหมออั๋นครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ขออนุญาตทราบราคาวัวตัวนี้ได้ไหมคะ
เท่าไหร่คะ
ปกติเราขายเนี่ยถ้าเกิดว่า ตัวขนาดนี้ลักษณะแบบนี้ยกมือแบบนี้คือเท่าไหร่นะคะ
80,000 บาท
80,000 บาทค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังเป็นช่วงๆ เราจะโยน5ครั้งด้วยกันนะคะ เพื่อว่าอยู่ได้ป้ายจะได้ด้วย นับถอยหลังครั้งแรกหมอพีเตรียมตัวนะคะ3 2 1ครั้งแรกมาค่ะโอเค อ้าวไปอีก อยู่ในมือแล้วอยู่ในมือแล้วกี่อันคะ มี5ใบหมอพีบอกว่าจับทีเดียวรวดเดียวเลย และตอนนี้5ใบนั้นจะโปรยอีกไหมคะจับ1ใบไหมคะ พูดชื่อแต่ไม่ได้หมายความว่าได้นะเดี๋ยวเราจะโปรย5ใบนี้อีกรอบนึงให้ตื่นเต้นก่อนเฉยๆ สำหรับท่านที่ได้เข้าชิงค่ะตอนนี้คือคุณสมชายขันเงินจากยโสธรอันนี้หนึ่งท่าน
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ
พับไว้พับไว้ก่อน
เตรียมตัวได้เลยค่ะ
พับไว้ และท่านที่สองค่ะร้านข้าวดีมวกเหล็กสระบุรี และ ท่านที่สามค่ะ UN สนั่นฟาร์มอุทัยธานี
รอลุ้นค่ะพี่พร
อยู่
อยู่นู่นค่ะอยู่นู่น
ยังไม่ได้หมายถึงว่าท่านจะได้เดี๋ยวเราจะเอา5คนมาโยนก่อน และท่านที่4ค่ะสีประทุมเป้าสมบัตินะคะเพชรบุรี เข้าชิงและผู้เข้าชิงอีกหนึ่งท่านท่านสุดท้ายท่านชานนท์สะครพลจากกาญจนบุรี และ ห้าท่านนี้เราจะพับไว้เหมือนเดิมขออนุญาตคนโปรยหนึ่งคนค่ะเรา จับด้านหลังเลย เดี๋ยว จับด้านหลังเลย จับใส่มือเลยค่ะ โอเค หันหลังนับ3 2 1 1ใบเท่านั้น1ใบเท่านั้นค่ะ มาแล้วหมอพีจะประกาศเองไหมคะ หรือ เดี๋ยวเราจะบอกเป็นจังหวัดก่อนนะคะ เมื่อกี้จำได้ไหมว่าใครอยู่ชื่อจังหวัดไหน และผู้ที่จะได้น้องวัวที่อยู่ด้านหน้าค่ะมูลค่า 80,000 บาทได้แก่ จังหวัด กาญจนบุรีค่ะ แต่เราโทรก่อนนะสี่
รับสายไหมเนาะ
บอกแล้วว่าทำไมรับสายคืออะไร ถูกต้องค่ะ
โอฟ้าทะเลพรหมิครับ
อ๋อจำได้ใช่ไหมคะ
ซื้อไปทั้งหมดประมาณกี่บาทคะ
จำได้ครับ
ซื้อไปกี่ถุงคะ
หลายถุงอยู่ครับ
ตอนนี้พี่อยู่ที่งานเปิดบ้านไหมคะ
กำลังจะถึงงานแล้วครับ
กำลังจะถึงแล้วใช่ไหมคะโอ้ยโชคดีจังเลยค่ะพี่เป็นผู้โชคดีได้วัว อ่า
อ๋อผมได้วัวแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวไปรับที่งานครับ
โอเคค่ะ
41,000 2,000นะครับ2,000 2,000นะครับ2,000 2,000อันนี้เป็นลูก Embryo นะครับ 7,000นะครับ7,000 7,000นะครับ7,000 6,000นับ2 7,000นะครับ7,000 7,000นะครับ7,000 6,000นับ2 7,000 8,000นะครับ8,000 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 7,000นับ2 8,000นะครับ8,000 8,000นะครับ8,000 7,000นับ2 9,000นะครับ9,000 9,000นะครับ9,000 8,000นับ2 9,000นะครับ9,000 9,000 นะครับ 9,000
นี่เลยนะไปหมดนี่เลย พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง Are you ready?
Oh yeah, come on.
ชุดนี้ประมูลไปอยู่ที่
ให้
40,000นะครับ
50,000ขอบคุณมากครับพี่002 50,000ให้แล้วครับ51,000 1,000นะครับ1,000นะครับ2,000 2,000นะครับ2,000 51,000นับ 2 2,000 นะครับ 2,000 2,000 นะครับ 2,000 2,000นะครับ2,000
เปิด 40,000นะครับแต่ว่าตอนนี้ ประมูลไปหอด50,000 แล้วครับ
51,000นับ2 2,000นะครับ2,000 50,000 51,000 baht right now for three head. This is F cattle. This is from the F2, right? So we are now at the price of 51,000. I need one more thousand baht, my minimum requirement. ให้แล้วครับ2,000 2,000ขอ2,000ให้2,000 3,000หนึ่งครับ3,000 3,000หนึ่งครับ3,000ให้แล้วครับ4,000 5,000ขอ5,000 6,000 6,000ให้แล้วครับ6,000 7,000หนึ่งครับ7,000 60,000อ๋อขอบคุณมากครับ60,000ครับ014 60,000ขอ1,000 1,000ไหมครับ1,000 1,000ไหมครับ1,000 1,000ไหมครับ60,000นับ
ตอนนี้ราคาไหลมาอยู่ที่ 60,000 นะครับ
2 ได้ 3 ตัวนะครับ
ได้3โตนะครับราคา
You are getting three heads for this price at 60,000 baht. So we are averaging at 20,000 baht each. You see the right shoulder hot branded with number 2, it means F2. We are now at the price of 60,000 baht. 63,000ตัวนะครับ 60,000นี่ได้3นะครับ ไม่ได้ประมูลตัวเดียวนะครับ หรือว่า 60,000คูณ3ไม่ใช่นะครับ เท่ากับตัวละ 20,000นะครับ ตอนนี้ขอ 61,000 1,000เป็นครับ1,000 1,000เป็นครับ1,000 60,000นับ2 1,000เป็นครับ1,000ให้นะครับ1,000 2,000เป็นครับ2,000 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 1,000นับ2 2,000เป็นครับ2,000 2,000ให้นะครับ3,000 65,000ขอบคุณมากครับ เข้าใจจริง ๆ เลย
เอางี้แล้วกัน3ตัว
น้ำเชื้อแยกเพศ YZ 1/522 มูลค่า 2,500 บาท 2,500 บาท
2,800
2,800 โอเค ชิบหายแล้วดิ้นรัว โอเค เราให้ไปอีก 5 โดสเป็นมูลค่าเท่าไหร่น้องบัส เฮ้ย อะไรวะ 5 โดสแยกเพศ
14,000 บาท ค่าน้ำเชื้อ 14,000 บาท
มูลค่าน้ำเชื้อ 14,000 บาท ถือว่าทำบุญไปแล้วกันนะ เอาไปทำแม่ตัวรับ เอาไปผสมเทียม วัวราคาขึ้นขาย รวยเลยเนาะน้องอั๋นเนาะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 65,000 หักค่าน้ำเชื้อไป 14,000 โอ้โห แยกเพศชุดนี้ 96% ถูกไหม
ใช่ครับ YZ 1/522 นะครับ
90 อีก 5 โดสเฮ้ยเท่าไหร่วะ พูดเมื่อกี้พูด 5 ใช่ไหมโอเค 5 โดสนะครับโอเคชิบหายแล้ว
Woo! Come on! Miss Dr. P has given us 3 doses of the bull 1 over 522 free for 5 doses, okay? So now we are at 65,000 65,000 ขอ 66,000. This is commercial F2 66,000 6,000 นี่ครับ 6,000 7,000 นี่ครับ 7,000 7,000 นี่ครับ 7,000 7,000 นี่ครับ 7,000 6,000 นับ 2 7,000 นี่ครับ 7,000 7,000 นี่ครับ 7,000 7,000 นี่ครับ 8,000 8,000 นี่ครับ 8,000 70,000 70,000 นับ 1 ครับ 70,000 75,000 70,000 ขอ 1,000 71,000 นี่ครับ 71,000 1,000 นี่ครับ 1,000 อยู่ที่ 70,000 71,000 นี่ครับ 1,000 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 ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นวัว F2 หมดเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับ F2 หมดเลยป่ะ F2 3 ตัวมีใบพันประวัติให้ด้วยป่ะ มีใบพันประวัติให้ด้วยนะใบ F ติดมาด้วยนะครับแล้วก็เอาน้ำเชื้อที่หมอพีใจปั้มให้อีก5โดสเมื่อกี้เป็นมูลค่าเท่าไหร่นะ 14,000 บาทเฉพาะน้ำเชื้อนะครับโอ้ หมอพี you are the man come on let's go อยู่ที่ 70,000 ครับ 1,000 หนึ่งครับ 1,000 1,000 หนึ่งครับ 1,000 1,000 หนึ่งครับ 1,000 70,000 นับ 2 1,000 หนึ่งครับ 1,000 1,000 หนึ่งครับ 1,000 1,000 นะครับ 2,000 2,000 หนึ่ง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 ครับ 2,000 75,000 อยู่ที่ใคร 014 75,000 76,000 หนึ่งครับ 6,000 6,000 หนึ่งครับ 6,000 6,000 หนึ่งครับหุ่นครับ 6,000 14,000 นะครับราคาน้ำเชื้อฟรีๆเลยวันนี้หมอพีใจปั้มจริงๆ 7,000 หนึ่งครับอยู่ที่ 5,000 ใช่ไหม ขอ 7 6,000 ขอ 6,000 หนึ่งครับ 6,000 6,000 หนึ่งครับ 6,000 75,000 นับ 2 6,000 หนึ่งครับ 6,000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  นะครับ6,000 7,000นี่ครับ7,000 7,000นี่ครับ7,000 7,000นี่ครับ7,000ที่ไหนล่ะครับที่เขาประมูลกันที่เขาขายกันแล้วแจกน้ำเชื้อเทน้ำเทท่าแบบนี้ถ้าไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะครับ วายแซดสันติฟาร์มนะครับยิ่งทำยิ่งเด็ดนะครับยิ่งทำยิ่งมันยิ่งทำยิ่งรวยที่นี่ที่เดียวครับหมอพี่ only you you are the man come on ขอ 7,000 7,000ไหมครับ7,000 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 6,000นับ2 7,000ไหมครับ7,000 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 6,000นับ3 so
จบไปอยู่ที่ 75,000นะครับ
76,000 baht for three heads plus 14,000 baht worth of semen, 5 doses.
เส้น3ตัวครับ